อันนี้มาวันไหน
ที่มาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่โซนนี้เลยนะคะ ฮันนี่เลมอนได้นะคะ ขอบคุณนะคะ มันคือมะนาวค่ะจะเป็นมะนาวของต่างประเทศอะค่ะพี่มันเป็นมะนาวสีเหลืองที่เขาเรียกว่าเลมอนกลิ่นมันจะหอมมันจะมีกลิ่น citrus หน่อยๆค่ะมะนาวกับเลมอนจะต่างกันตรงที่มะนาวจะมีรสชาติเปรี้ยวแต่ว่าติดขมตรงเปลือกเขาค่ะเปรี้ยวขมแต่ว่าเลมอนนะคะจะเปรี้ยวแล้วก็จะออกหอมละมุนเปรี้ยวแบบละมุนค่ะเปลือกเขาจะไม่ขมเลยค่ะราคาของมะนาวกับเลมอนต่างกันหลายเท่าค่ะรสชาติความละมุนมันก็จะต่างกันด้วยค่ะ น้ำเลมอนตามตลาดนัดยังไม่ค่อยแพร่หลายค่ะอยากให้คนทั่วไปค่ะได้ทานได้ลิ้มรสว่ามันหอมแล้วมันก็สดชื่นยังไงค่ะ ชื่อร้านเลมอนไทม์ค่ะอยู่ที่ตลาดเซฟวันโกเราตั้งร้านประมาณสี่โมงนะคะจัดร้านเสร็จประมาณสี่โมงครึ่งก็ยันห้าทุ่มเลยค่ะลูกค้าเดินหาได้เลยศุกร์เสาร์อาทิตย์ อันนี้เป็นเลมอนนำเข้าค่ะร้านเราเลมอนนะคะจะเป็นมะนาวนอกอะค่ะเป็นมะนาวเหลืองเราสั่งจากบริษัทที่เขานำเข้ามาค่ะเลมอนจะมีเวลาของมันอยู่ค่ะถ้าเราเอามาแล้วขายเลยค่ะมันก็จะสดแล้วก็จะหอมมากถ้ามันอยู่ไปนานๆแล้วมันอาจจะกลิ่นมันจะไม่ค่อยดีคราวนี้เราก็เลยต้องควบคุมคุณภาพให้ดีเรื่องการจัดเก็บเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ เลมอนเนี่ยค่ะเราจะเลือกที่มันเปลือกบางๆเปลือกเรียบๆเลยไม่มีลายอะค่ะพี่เพราะว่าเราอ่ะใส่ทั้งเปลือกเป็นการ squeeze ค่ะ เป็นการใช้ทั้งเปลือกตำเพื่อให้เราดึงอโรมาเปลือกของเลมอนออกมาถ้าเราใช้แต่น้ำอย่างเดียวอ่ะมันก็จะได้แต่ความเปรี้ยวเพราะว่าเลมอนไม่เหมือนมะนาวค่ะพี่การ squeeze นะคะเป็นการตำให้อโรมาของเปลือกมันออกมาถ้าเป็นอย่างมะนาวอ่ะจะทำไม่ได้เพราะว่าเปลือกมันจะขมแต่ถ้าเป็นเลมอนนะคะมันจะไม่ขมความอโรมาความหอมมันจะออกมาเต็มที่ค่ะพี่มันจะแบบหอมหอมขึ้นจมูกเลยเอาแต่น้ำอย่างเดียวมันไม่ได้กลิ่นค่ะพี่มันจะได้แค่กลิ่นบางๆแล้วเราเลยลองมา squeeze ดูลองมาตำดูอืมกลิ่นมันชัดกว่าแบบเยอะมากต่างกันแบบมากเป็นกลิ่นของเลมอนธรรมชาติเลยค่ะร้านเรานะคะจะไม่ได้ใช้กลิ่นสังเคราะห์นะคะจะเป็นกลิ่นเลมอนธรรมชาติสดๆเลยค่ะจะได้กลิ่นจากเลมอนเลยค่ะจะมีความเปรี้ยวธรรมชาติของเลมอนเป็นความเปรี้ยวมาจากเลมอนสดๆเลยค่ะไม่ได้ใช้ความเปรี้ยวจากหัวเชื้อที่เขาบรรจุขวดขายนะคะส่วนประกอบอื่นๆในแก้วนะคะนอกจากจะมีเลมอนสดๆแล้วนะคะของเราก็ยังจะเป็นไซรัปน้ำเชื่อมค่ะแล้วก็มีรสชาติอื่นๆที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะอย่างเช่นสตรอเบอรี่ พีชอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้เป็นไซรัปพรีเมียมที่มีเนื้อสตรอเบอรี่อยู่ข้างในด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ หวานมากหวานน้อยสามารถสั่งได้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกความหวานได้นะคะ อยากได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะได้ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าอยากให้ลูกค้าลองชิมก่อนค่ะ แล้วเรามีความหวานที่เป็นปกติเป็นแบบพอดีที่ลูกค้าชอบอยู่แล้วนะคะ สูตรนี้ใช้เวลาหลายเดือนอยู่ค่ะกว่าจะได้ เพราะว่าเลมอนค่อนข้างทำยากค่ะพี่ความเปรี้ยวความหอมของเขาถ้ามันไม่ได้ก็คือลงลงแก้วไม่ได้เลย ลองลองหลายสูตรมาก การตำหรือการ squeeze ของเรานะคะ เราได้แรงบันดาลใจมากับการทำค็อกเทลอะค่ะพี่ เวลาทำค็อกเทลเขาก็จะใช้ผลไม้สดใช้อะไรสดๆเลย แต่เป็นการตำรีดน้ำออกมาใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ shake อะค่ะ เราเลยลองทำดูค่ะ มันก็ได้รสชาติและกลิ่นที่เป็นธรรมชาติค่ะ ลูกค้าเราจะหลากหลายมาก มีทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ชอบความเปรี้ยวความสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะ ราคาลูกค้าจับต้องได้คือไม่แพงเลยค่ะ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ถึงถึงแม้ว่ามันจะหน้าตาดีมาก แต่ว่าราคาย่อมเยาวมากค่ะ หน้าตาดูดีแต่ราคาไม่แพงนะคะ ตอนนี้ลูกค้าประจำก็เยอะค่ะ อย่างตลาดเนี้ยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าจะไม่ไม่ได้ประจำนะคะ ก็จะวนไปลูกค้าก็จะเดินตามหาค่ะ ลูกค้าตามหาเรา เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก เก้า สอง หก เก้า ห้า ค่ะเจาะให้เลยนะคะ เลมอนเนดโยเกิร์ตจ้า ขอบคุณนะคะ